เกาะติดชีวิตขาแรง ไป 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 ได้อีก ได้อีก มา โอ้ย หัวลาก ไปไม่สงสารรถพับเลย ทันไหม ทันไหม โอเค ไป สมาชิก สละเรือ เป็นทิวแถว ไป ไปเร็ว ไป ไม่ทันแล้ว ดู หัวลาก เขากินอะไรมา ไม่สงสาร รถพับเลย ยอม รถกวาง ขากลับ รถพับ ไส้แตก ไป ไป ไม่สู้แล้วก็แพ้ลุย